สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ สิบสาม มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาดูราคา ควายตลาดโคกระบือหล่มเก่าครับ ตลาดโคกระบือหล่มเก่าเปิดทุกเช้าวัน จันทร์ครับเปิดทุกวันจันทร์นั่นแหละ ส่วนมากจะอยู่ตอนเช้าครับ สิบโมงก็เริ่มกลับบ้านกันแล้วครับ ตลาดโคกระบือหล่มเก่าตั้งอยู่ถนน สายหล่มสักหล่มเก่าครับ ถ้าเราหันออก หันหน้าจากตลาดออกถนน ฝั่งซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลพยุพราชหล่มเก่าครับเนี่ย รั้วโรงพยาบาลพยุพราชพยุพราชหล่มเก่า เยื้องๆไปเป็นปั๊มปตทครับ ใครจะมาเปิด จี พี เอส มาเลยครับโรงพยาบาลพยุพราชหล่มเก่า อยู่ติดกันครับ ทุกวันจันทร์ มาเช้าๆหน่อย วันนี้ฝนตก ฝนจะตก ฝนตกหลายพื้นที่ครับดูข่าวดูอะไรอยู่ นะครับ ควายเยอะ มีมีหมดครับควายเนื้อควายแม่ลูก ควายพ่อพันธุ์ อยากได้ควายมาซื้อครับ มีควายเอามาขาย มีวัวก็มาขายครับ ส่วนมากหรือว่า ตลาดนี้ส่วนมากจะมีแต่ควายครับ แต่วัวก็มาขายได้ครับมีคน มีคนซื้อแน่นอน ถ้าราคาไม่เวอร์เกินนะครับ ครับเดี๋ยวผมเราลงรายละเอียดทีนึงครับ สวัสดีครับ ลูกควายแม่ลูกครับ ควายตะนง แม่ลูกลูกผู้ครับลูกเพิ่งคลอดน่าจะได้เดือนกว่า สูงร้อยยี่สิบห้าบวกครับ สนใจแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับลูกตัวผู้ตัวนี้ ถามราคาก่อน ป๋าจากบ้าน
สามหมื่นอันอันอันหกหมื่นส่งแม่ส่งลูกเนี่ย
สองแม่สองลูกนี้ครับหกหมื่น ส่งฟรีร้อยกิโลครับ แม่นี้สูงร้อยยี่สิบแปดครับแม่นั้น
ถ้าขายได้หกหมื่นนี่ส่งร้อยห้าสิบโลครับต่อกันนะ
อ่ะ
ส่งผมนะส่งผมนะส่งหลายกว่าเขา
โอ้ ได้
ต่อกันนะ
เอามาต่อกัน
ส่งร้อยห้าสิบโล
ส่งร้อยห้าสิบโลเอา อีกห้าสิบโลนึงนก
เออ
นี่ครับสองแม่สองลูกครับ
ส่งร้อยห้าสิบไปเลยเลย
ทำไม่ต่อส่งร้อยห้าสิบโลครับ ครับแม่ลูกครับ ลูกผู้ครับตัวนี้ ถ้าจะเอาเป็นตัวก็โทรมาคุยกับเจ้าของอีกทีนึงครับ ลูกผู้ทั้งสองตัวครับ สองแม่ลูกนี่ครับ หกหมื่นบาท แม่นี้สูงร้อยยี่สิบแปดได้ ใครสนใจควายไปเลี้ยงครับ แม่ลูก สองแม่ แม่ลูกสองแม่หกหมื่นบาทส่งฟรี ร้อยห้าสิบโลถ้าไม่ต่อ ถ้าต่อรองก็คุยกันเอาครับ แยกแม่แยก คู่หนึ่งราคาเท่าไหร่ก็โทรมาคุยเอาครับ ควายตะนงครับเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรให้ แม่สวยๆครับ แม่ลูกสองแม่หกหมื่น ลูกผู้ทั้งคู่ครับ นี่ดูแม่ครับ ครับ ใครสนใจโทรมาครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมพิมพ์ให้อีกทีนึง ควายตะนงบ้านไทยบุญครับ สองแม่สองลูกหกหมื่นบาท ถ้าไม่ต่อส่งฟรีร้อยห้าสิบโล ครับ นี่ครับสองแม่สองลูก มืดๆหน่อยครับวันนี้ฝนจะตก
ให้เด็กเราว่า ห้ามโทรมาเร็วๆได้ไปส่งรถ ต้นด้านใต้เขาก็โทรมา
ควายพ่อ พ่อพันธุ์ครับควายผู้ ผู้ใหญ่ สูงลายมันเด้
เอ๊ะบ่ได้วัดร้อยสี่สิบกูโมนี่
ร้อยสี่สิบนี่แหละครับ พ่อพันธุ์ โอ้มืดเดียว นี่ครับ ไปซื้อไปทำพ่อพันธุ์คุ้มฝูงครับ
ใต้ลูกเพชร
หลานชายลงเพชรครับ ท้องนั้นคอนานาครับ อัตลักษณ์ควายไทยครบครับ อยากเอาไปทำพ่อพันธุ์ได้เลยตัวนี้ นี่ครับเขาใหญ่ๆ อัตลักษณ์ครบ ตัวนี้ราคา
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาร้องครับ
สี่ร้อยโล
ส่งฟรีร้อยโลครับ ถ้าไม่ต่อร้อยห้าสิบโลก็ส่งฟรี แม่นบ่
สองร้อย
ครับใครสนใจครับโอ้ยมันอย่างมือเทละเออดี ใครสนใจครับสี่หมื่นห้าพันบาทครับพ่อพันธุ์ เอาตัวใดอีกวันนี้
แล้วแม่ แน่นอน
เอาจูงมาทีละตัวจับทีละตัว มันจังสิเห็นครับ ตกบ่มันยังฝนอ่ะฮะตกแล้วเนาะ แม่เดียว
มีลูกด้วย
ฮะ
แม่ลูกก็ได้แม่เดียวก็ได้
ลูกอยู่ไหนล่ะ
ลูกอยู่เทิงกว่าพวก เข้าแดงๆปืนอยู่กว่า
แม่ แม่ลูกคู่ครับ แต่มันแยกได้แล้วมันโตแล้ว วัดได้บ่ วัดเบิ้ง วัดเบิ้ง มันสิตื่นบ่ บ่ตื่นดอก ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบครับ แม่เดียวก็ได้แม่ลูกก็ได้ครับลูกแต่ลูกตัวผู้นะครับอยู่บนรถ
สี่หมื่นห้าแม่ลูก
แม่ลูกสี่หมื่นห้า ถ้าเอาแม่
แม่สามหมื่น
เอาแต่แม่สามหมื่นครับ แม่ลูกตัวผู้พอพอแยกได้แล้วครับก็เลย ขายแยก ลูกตัวผู้ แม่นี้ สูงร้อยสามสิบ สวยๆครับ ถ้าเอาแต่แม่นี่จากบ้าน
สามหมื่น
สามหมื่น เอาแต่ตัวแม่มันสามหมื่นครับ แดดไม่ออกก็มืดหน่อยนะครับวันนี้ มาเอาแม่เรามา สามหมื่นครับแม่นี่ ถ้าแม่ลูกสี่หมื่นห้าลูกตัวผู้ครับ ฮะ
นี่ก็จะได้กินน่องแล้วนะ
นี่ครับสายปาร์ตี้ตรงตัวนี้ครับ สายปาร์ตี้ตรงตัวนี้ครับ เพราะว่า มันจะ ออกลูกแล้วภาษาไทยเรียกคลอดลูกแล้วครับใกล้คลอดแล้ว แม่นี้สูงร้อยยี่สิบห้าครับ คลอดก่อนสงกรานต์แน่นอน
นี่ละอีกจักเดือนนี่ละ
เอาน้องไปกินสงกรานต์ครับสายปาร์ตี้ตรงตัวนี้ครับ
สองหมื่นเจ็ดด้วยนะ
หากมากินน้องน้องก็ซื้อไปพอออกลูกก็เอาไปขายต่อเอาแต่น้อง ว่า
กินได้น้อง
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
ว้ายควายถูกครับ แม่ท้องสองหมื่นเจ็ด ใครสนใจโทรมาครับแม่นี้สูงร้อยยี่สิบห้า สายปาร์ตี้ครับไปกินน้องสงกรานต์
ทั้งรถไล่เลยสิบสามห้าร้อยยกเลย
ฮะ
เจ็ดตัว
เดี๋ยว
ยกเลย รับเลย
นะครับ ยกได้ครับสิบสามห้าร้อยเจ็ดตัวครับ สายเนื้อครับสายเนื้อ โอ้ย บังไว้ไม่เห็น นี่ครับ วัยรุ่นรุ่นครับสูงประมาณร้อยยี่สิบกว่า ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบบวก โอ้ สิบสามห้าร้อยเจ็ดตัวครับยกได้ ไว้เนื้อ เบอร์โทร เดี๋ยวเบอร์โทรผมพิมพ์ให้ครับ สามหมื่นแม่นี้สูงร้อยสามสิบ แต่แม่นี้ สูงร้อยสามแปดครับ สามหมื่นห้า ครับใครสนใจโทรมาครับเบอร์โทรเดียวผมพิมพ์ลงให้อีกทีนึง
ไปแล้วนอนอยู่ลูกตัวเมีย
แม่จับครับแม่จับครับ
ลูกตัวเมียเนี่ย
แม่จับลูกตัวเมียครับ แต่ลูกออกไทยครับ ออกไทยแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วครับ
แม่สูงร้อยสามห้า
แม่สูงร้อยสามสิบห้า สายจับครับ
ราคาสามหมื่นเก้า
ราคาสามหมื่นเก้าพันบาทครับลูกตัวเมีย
แม่ลูกตัวที่สาม อายุลูกสามตัวนี้
ลูกตัวที่สามครับ ใครสนใจครับแม่สายจับลูกตัวเมียครับ สามหมื่นเก้า ครับลูกสวยๆ
นี่แม่ลูกสูง
นี่แม่ลูกผู้สูง
เจ็ดวันนี้แหละ
สูงลายบันได
ยี่สิบเก้าคือสามสิบนี่แหละ
ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยยี่สิบเก้าครับ สูงร้อยยี่ ลูกตัวผู้ครับเกิดได้เจ็ดวัน
เกิดวันจันทร์เจ็ดวันเดียว
เกิดได้เจ็ดวันครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับแม่ลูกตัวผู้ครับ เพิ่งคลอดได้เจ็ดวัน ใครสนใจไปเลี้ยงครับแม่ลูก อีกเดือนสองเดือนก็ ผสมใหม่แล้วครับแม่มัน อันนั้นเด็กแม่นบ่
แม่ครับ แม่เล่นสองหมื่นเจ็ดพัน
แม่นี้สองหมื่นเจ็ดพันครับ สูงร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับ สองหมื่นเจ็ดพันครับ แม่ลูกนี้ ลูกตัวผู้ครับ
โชคดีไหม
สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นห้าร้อย
เอาเลยแต่เดียน จ้างไปจ้างมือนึงอ่ะมือเดียวอ่ะ
ไปขากัน ได้รถกัน
ครับสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย แม่นนจับสามหมื่นเก้า สนใจเบอร์โทรนะครับ ตา เบอร์โทร
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
หนึ่งหกหนึ่งสี่
หนึ่งหกหนึ่งสี่ครับใครสนใจโทรมาครับ
ตาพลน้องไผ่
ตาพลน้องไผ่ครับ แม่นี้สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย แม่นี้สองหมื่นเจ็ด ลูกคู่ทั้งหมดครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้ากันหมดครับ
แล้วค่อยขาย
ควายพ่อพันธุ์ครับควาย ตะบุญห้วยโป่งครับ สูงครับสูงร้อยสามสิบห้า หน้าเขาสวย อัตลักษณ์ครบครับ ลองไว้ ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ สูงครับ ยาว เหมาะไปทำพ่อพันธุ์ครับคุ้มฝูง ควายตะบุญบ้านห้วยโป่งครับ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมพิมพ์ลงให้ นะครับดูหน้าสวยฟันสอง สูงร้อยห้าสิบสาม ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ สนใจโทรมาครับ ห้วยโป่งครับ ควายพ่อพันธุ์ครับ
ถ่ายคาดมันซะ
ซื้อไปทำพ่อพันธุ์ได้ ตัวนี้สูง
ร้อยห้าเออร้อยสี่สิบหก
สูง นี่ครับสูงร้อยสี่สิบหกครับ อัตลักษณ์ควายไทยครบครับ
สามหมื่นห้าพัน
ราคาสามหมื่นห้าพันครับ ใครสนใจไปทำพ่อพันธุ์ได้ครับดูนี่สูงสูง
ร้อยสี่สิบหก
สูงร้อยสี่สิบหกครับ นี่ครับ สูงยาวๆเลยครับ ใครสนใจไปทำพ่อพันธุ์ครับ โอ้มืดจังอะล่ะ เขาสวยหน้าสวยครับตอนนี้ผสมได้แล้วครับ
ครับได้แล้วครับพันสอง
พันสอง สามหมื่นห้าพันบาทครับสูงร้อยสี่สิบหก ใครสนใจไปทำพ่อพันธุ์ครับโทรมาครับ ตัวใดครับ
ได้แล้วหมดแล้วแต่ตัวนี้มันบ่ได้แล้วที่ไหน
โอ้
ครับครับครับ
สามหมื่นห้าพันบาทครับสูงร้อยสี่สิบหก ควายตะบุญบ้านห้วยโป่ง เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมพิมพ์ลงให้ครับ
คนเดียว พี่เยี่ยมแล้วรถ พี่เยี่ยมเลย รู้ ที่มือได้หมด
เพราะมันกลมตัวนั้นตัวนี้ไปก็ไป
นะครับ พ่อพันธุ์ได้ครับสูงร้อยสี่สิบหก พันสอง ควายตะบุญบ้านห้วยโป่งครับเบอร์โทรเดี๋ยวพิมพ์ลงให้ครับ ครับเข้ามารับชมฝากกดติดตามนะครับ ช่อง Angkor King Channel ครับ ทุกเช้าวันจันทร์ผมจะลงคลิปตลาดโคกระบือหล่มเก่าครับ ควายเยอะพอสมควรครับ มีควายแม่ลูก มีควายผู้ควายเนื้อครับ ใครมีควายเอามาขายได้ครับทุกเช้าวันจันทร์ หรืออยากได้ควายมาซื้อครับ เช้าวันจันทร์ ตลาดโคกระบือหล่มเก่า วันนี้มืดหน่อยครับ แดดไม่ออกฝนจะตก ควายถูกๆครับ ควายถูกๆราคาไม่แพง ครับก็มารับชมฝากกดติดตามนะครับช่อง Angkor King Channel ครับ วัวมีควายครับ หรือว่าใครมีวัวมีควายอยากลงขายใน YouTube ทักผมมาครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ หรือว่าโปรโมทฟาร์มครับไปทุกที่ครับ ช่อง Angkor King Channel ครับลง ขายวัวควายครับ ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ เข้ามารับชมฝากกดติดตามครับ สวัสดีครับ